ชีวิตออกเดินทางอีกครั้งครับ วันนี้แปลงร่างเป็นค้างคาวย่ำราตรีนะครับ แล้วนี่ก็คือเขตบริเวณโอลด์ทาวน์เมืองเก่า ซึ่งสภาพนั้นแตกต่างจากตอนกลางวันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ความสวยงามในการเล่นแสงไฟ ก็ทำให้เมืองเก่าที่นี่นั้น คลาสสิกอย่างบอกไม่ถูกนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยการนั่งรถบัสไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปถึงยังจุดบริเวณสำคัญ นั่นก็คือ ใจกลางของโอลด์ทาวน์นะครับ จุดนี้ต้องมีปราสาท Royal Castle นะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ แล้วก็เส้นทางสายนี้นะครับ ที่เป็นเส้นทางที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ Royal Route เส้นทางสายพระราชวังนะครับ เส้นทางสายนี้ก็มีทั้งโบสถ์เก่านะครับ อย่าง Saint Anna Church นะครับ แล้วก็มองเห็นทางด้านของสนาม วอร์ซาวาสตาดิโอนด้วยนะครับ สวยงามอลังการจริงๆครับ นี่แหละครับคือทางที่เรากำลังจะเดินมุ่งหน้าไปนะครับ เหมาะกับการเดินย่ำราตรีเป็นอย่างยิ่งครับ ก็เดินตามแผนที่ไปนะครับ สองข้างทางนั้นก็จะเรียงรายด้วยสถานที่สำคัญสำคัญ นี่แหละครับคือโบสถ์เซนต์แอนนาเชิร์ชนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบสถ์เก่าแก่ เลียนแบบโบสถ์ของเมืองเวนิสที่มีชื่อเสียงในอิตาลีนะครับ เป็นสถาปัตย์แบบโกธิกนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางไปแม่มีมัสคอตมาทักทายด้วยนะครับ ถือว่าอินเทรนด์กับยูโรเป็นอย่างยิ่งนะครับ แม้ว่าจะเป็นเมืองเก่า และนี่ที่เห็นนะครับ การรักษาความปลอดภัยเข้มแข็งนะครับ นั่นก็คือ The President Palace นะครับ ซึ่งเป็นทำเนียบของประธานาธิบดีโปแลนด์นะครับ จะเห็นได้ว่าทหารนั้นคุมเข้มทีเดียว เราต้อง แอบถ่ายกันนะครับ แล้วก็ เก็บภาพสวยๆให้กับคุณผู้ชมมาฝากกัน มาก เต็มที่เต็มกำลังครับ หัวมุมตรงนั้นนั่นก็คือเป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับ ซึ่งโชแปงนั้นเคยมาเรียนอยู่นะครับ โชแปงนั้นก็เป็นคีตกวีเอกของโลกนะครับ ซึ่งเล่นเปียโนได้อย่าง สุดยอดนะครับ ในวัยของเขา แต่ว่าก็เสียชีวิตด้วยวัย หนุ่มนะครับ ก็ถือว่า ชาวโปแลนด์นั้นรักโชแปงมากครับ และนี่ก็คือ โบสถ์สำคัญอีกโบสถ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือโบสถ์ Church of the Holy Cross นะครับ เป็นสถานที่เก็บอัฐิของโชแปงนะครับ คีตกวีเอก ใครที่มาต้องมาดู museum ที่นี่นะครับ แล้วก็บ้านเกิดของโชแปงนั้นอยู่ห่างจากวอร์ซอไป ห้าสิบ กิโลเมตร ทุกวันนี้ก็ยังเป็น museum อยู่นะครับ
หนึ่งในภาพของแบร์นาโดคานาโตที่บอก
และนี่ก็คือ
ยี่สิบเอ็ดภาพ
ภาพวาดนะครับสีน้ำมันของแบร์นาโด
จำลองภาพเก่า
คานาเรตโตนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบสอง
สร้างให้ใหม่
มุมมองนะครับ ที่ ชาวกรุงวอร์ซอนั้นใช้เป็นการบูรณะซ่อมแซม เมืองจนกลับมาเป็น เมืองใหม่ที่สวยงามได้เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่โดนนาซีถล่มนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าชาวโปแลนด์นั้นจะ สร้างเมืองใหม่ให้เป็นเมืองเก่าได้นะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของโปแลนด์นะครับ ซึ่งก็มีอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญนั้น ตั้งตระหง่านอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เคารพกฎหมายนะครับ โดยข้ามทางม้าลายไปยังอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกันเส้นนี้นะครับ ตรงกันข้ามกับย่านเมืองเก่านะครับ สีสันของยูโรนั้นก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะครับ แม้ว่าโปแลนด์จะตกรอบไปแล้วครับ นั่นก็คือสกู๊ปที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ